ปิดแล้วก็เปิดมันกันเนาะปิดก็เปิด คุณดำเกิดปีไหน19เท่าไหร่
1966
1966เดือนอะไร
เดือนเมษายน
เมษานี่อะไรแล้วเอา มกราคมกุมภาเมษาก็เดือน4นะ วันที่
ที่27
7โอเคนะ27ใครที่เราไม่เอาพศนะพอดีอันนี้มันเป็นของทางยุโรปนะของฝรั่งนะเราเอาเป็นตัวคศนะคศเป็นคศถ้าใครเป็นพศก็เอามาลบ543นะ543มาลบเอาพศตั้งแล้วลบ543มันก็จะได้1966เอาเราพศอะไรเนี่ย25เท่าไหร่0 25เท่าไหร่
2509
2509ใช่ไหมนะ2509ไหม ลบแล้วก็ได้1966เนี่ยนะใครที่ยังคิดไม่เป็นโอเคอันนี้เป็นปีบวก อันนี้ทุกคนเนี่ยต้องมีวันเดือนปีเกิด8ตัวเนี่ยมีไหมในบัตรประชาชน ในบัตรประชาชนเดี๋ยวนี้มันก็จะทำให้เรามีอะไรนะ เป็นภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหมเดือนเมษเดือนมาร์ชเดือนอะไรเนี่ยก็จะเป็นภาษาอังกฤษอย่างน้อย8ตัวเนี่ยเราต้องมีละ1966หรือว่าไม่งั้นพาสปอร์ตเราก็ต้องใช้ตัวนี้แหละ เพราะว่าตัวนี้มันคล้ายๆเป็นอะไรเป็นตัวเลขทั้งบัตรประชาชนทั้งบัตรพาสปอร์ตเรากรอกพาสปอร์ต อันนี้เป็นของจริงเลยป่ะของเกิดจริงหรือเปล่า ของเกิดจริงนะโอเคและพออาจารย์ปกติเนี่ยอาจารย์หมอที่มาจากโน้นเขามีแต่ปีคศนะเพราะเขาเป็นฝรั่งนะแต่อาจารย์หวังนะอาจารย์หวังท่านก็ คิดออกมานะ เราคนจีนเนี่ยเราต้องไม่เอาเหมือนกับฝรั่งเนี่ยเราต้องเอาของปีจีนมาดูสิของปีจีนก็เขาเลยเอาอะไรนะ เอาปีจีนแล้วก็ไปเปิดปฏิทินนะปีจีนกับปีไทยเนี่ยจะปีฝรั่งเนี่ยมันจะห่างกันอยู่ประมาณไล่เลี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยอย่างกับตรุษจีนมันก็ประมาณเดือนปีนี้ก็ประมาณเดือนปลายเดือนกุมภาพันธ์วันที่23อะไรเนี่ยนะเนี่ยมันก็จะห่างกันนะห่างกันเดือนหนึ่งเรามาดู ใครพี่เลี้ยงช่วยเปิดให้หน่อยดิคุณนง เปิดไหนๆเดี๋ยวเวลาที่เปิดอะไรนะเปิด Google นะหาปีจีนเนี่ยเดี๋ยวจะให้ ปัวตุ้ยชำนาญหรือเปล่า ชำนาญนะเดี๋ยวไปหาปัวตุ้ยนะวิธีเปิดนะเพราะอาตมาไม่นั่งหาให้พวกเรานะไม่ไรเดี๋ยวหาได้เดี๋ยวให้เขียนมาหน่อยว่าเป็นไงบ้าง ได้ยังใครช่วยหาให้หน่อยเร็ว พอดีโทรศัพท์อาตมาตั้งไว้นั่นเลยหาไม่ได้
เข้าไปในไมค์โฮล่า
ได้เท่าไหร่
ไมโฮล่า
หาให้หน่อยคนบนกระดาน966
996 เดือน 4 อาจารย์จ้า
ที่ไม้โคราชดอกไม้โคราช
ไม้โบราณจีน เมษาใช่ไหมคะ
เฮ้ยเราบอกกับแม่ครัวเปล่าทั้งหมดกี่คน22คนเดี๋ยวแม่ครัวทำเยอะเกินไป
4 เมษา 14 เดือน3ค่ะวันที่14เดือน3
เดือน3ใช่ไหม
จ้ะวันที่ 14
เดือน3 วันที่14
อะไรไม่เห็นก็เลย
โอเค เดี๋ยวไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราเอานี้ให้จบก่อนเดี๋ยวเราให้เราไปหาปีจีนนะวิธีปีจีนนะดีไหม โอเคเอามาดูกันอันนี้ปีที่8ตัวนี้นะอันนี้ก็8ตัวนะอันนี้ให้ไปดูในปฏิทินจีนนะปฏิทิน100ปีนะเดี๋ยวเราจะให้พี่เลี้ยงช่วยเราหาโอเค
ก็ตัวนี้เลย แต่
เรามาบวกกันก่อน
นะเขียนปฏิทินจีนแล้วก็พศ เขียนว่าปฏิทินจีนแล้วก็พศ
ได้เท่าไหร่เนี่ย
แล้วก็พศ
22ใช่ไหม ช่วยแต่มาหน่อยใครเป็นครูคณิตศาสตร์เลย
22
2บวก4ได้อะไร
4 9
ให้มาบวกกัน1ชั้นก่อนนะ2บวก7เป็น 9 0บวก4เป็น4นะอันนี้ก็เหมือนกัน22
26
3อันนี้เป็น5แล้วก็เอาเลขตรงข้างล่างเนี่ยมารวมกันอีกทีหนึ่ง มารวมกัน22บวก4บวก9ได้เท่าไหร่
35
35ใช่ไหม
จ้ะ
35
358
3บวก5เป็นเท่าไหร่
8
8โอเคอันนี้22 22บวก3บวก5ได้เท่าไหร่
30
30 3บวก0ได้เท่าไหร่
ได้3
3บวกเป็นได้ยัง เข้าใจไหม เดี๋ยวให้เขียนของตัวเองเนาะ โอเคต่อไปเรามาดู8ตัวนี้ก่อนนะ8ตัวข้างบนเนี่ย เราเรียกว่าเลขที่อดีตนะที่ติดตามเรามานะ เลขอดีต2ตัวนี่เป็นเลขอนาคตนะ อนาคต แล้วก็เลขที่ตัวสุดท้ายหมดเนี่ยรวมได้อันนี้เป็นรหัสชีวิตของเรา รหัสชีวิตของเราโอเค ปีบวกนี่เป็นปีความคิดนะ ความคิดอันนี้เป็นปีลบเป็นการกระทำการกระทำภาษาจีนว่าซื่อเซียงหรือสิงต้ง8ตัวเป็นอดีตนะ8ตัวเป็นอดีตการกระทำอดีตความคิด2ตัวนี้อนาคตที่เราจะต้องเรียนรู้ต้องฝึกฝน และรหัสชีวิตเราเนี่ยเราต้องเรียนรู้ไปจนนั่นน่ะตลอดชีวิตเลยอะไรทำนองนี้นะ โอเคไม่หาได้ยัง บอกได้ยัง หลวงพ่อบอกได้ยังฮะ พอหลวงพ่อได้เลขเลยฮะ
ซ้ายเอา
ครับเลขสุดท้ายเลข6อะฮะ
หรือว่าออก
246แสดงว่าใช่แล้วพอหลวงพ่อฮะ
ให้ยัง
ฮะ ยังไม่ค่อยเข้าใจอ่ะฮะ หลวงพ่อเข้าใจช่วยบอกให้หน่อยฮะ ช่วยบอกหน่อยใครดูข้างๆก็ตอนนี้ถ้าเราไม่มีนะเราให้บวกเลขข้างบนก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวใครไม่มีเลขปีจีนพี่เลี้ยงช่วยประกบหน่อยนะ ช่วยประกบหน่อยใครไม่มีเลขปีจีนอ่ะ เดี๋ยวเราจะได้อธิบายอ่ะแล้วเราช่วยตรวจสอบเลยว่าบวกกันถูกไหม ใครยังไม่มีปีจีน ใครไม่มีปีจีนยกมือหน่อยเดี๋ยว
อันนี้มัน
คุณปตุ้ยเขามาหาปีจีนให้หลวงพ่อสององค์ลูกหน่อยคุณท่าช่วยหน่อย คุณท่าช่วยใครหาปีจีนไม่ได้ช่วยยกมือหน่อย
พี่เกิดอะไรพศ
เดี๋ยวค่อยสอนเขา
2508
มือถือไหมมือถือเราไปไหนอ่ะ มือถือเรามาด้วยเดี๋ยว
พศ
คุณนงมาแจ้แถวหน้าเนี่ยคุณนง
ลบ 543
หน้าเนี่ย ถ้าใครหาเป็นก็หาเองเลย
ก็จะเป็นพศ
สอง
พิมพ์ว่า
เข้าที่
ขึ้นมา
อันนั้นแหละ
เอา
อันไหนคือ
เลย ยังไม่ได้บ้าง
ใครยังไม่ได้ยกมือหน่อยยกมือสอนไม่เป็นเดี๋ยวให้พี่เลี้ยงเขาสอนให้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้ไม่
ตั้งคศแบบพระอาจารย์แล้วเดือนอะไรคุณเกิดเดือนอะไร
ข้างบนคือจีนหรือ
อ๋อ
ข้างบนปัจจุบันคือปีคศที่เกิดนะครับ
เป็นคศ
เหรอครับ
คศ คศครับคศ
คริสตศักราชใช่ไหม
ใช่คศ
คริสตศักราชใช่คริสตศักราช
จีน
ทางนี้เราไล่ดูว่าใครยังไม่ได้
ไอ้นี่เราเขียนพี่ตั้งใหม่พี่เขียนพี่เกิดคศอะไรอ่ะ
คุณนงทางนี้ คุณป้าได้แล้ว
ถ้าเกิดพี่คศไม่ดูพี่เอาบัตรประชาชนมาบัตรประชาชนเขาจะเปิดบัตรประชาชนขึ้นมาเลยครับก็ได้เอาบัตรประชาชน
แล้วตรวจเช็คดูว่าบวกถูกไหม
แล้วก็เดือนพี่เกิดเดือนอะไรอ่ะ เดือน4คือเดือนอะไร404แล้วก็วันที่ พี่ก็บวกทีละคู่9 10 6 1 7นะครับผมงั้นครับบวกกันก็ได้บวกทีละตัวเป็น10 16 17ถูกไหม17ไอ้นี่4แล้วก็นี่เป็น10 1 0แล้วก็พี่รวมมันเป็นเลขรวมนี้
ใช่ไหม
เห็นไหมดูพระอาจารย์เวลาพระอาจารย์หนึ่ง
อ้าวอะไรล่ะ ของน้ำอ่ะ
แว่นไงครับใส่แว่นอยู่ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาหรือว่า
ทั้งสองข้างผ่ามาแล้วต้องกลับไปผ่า
ก็นั่นนะครับไม่เกี่ยวครับมันก็มองเห็นอยู่แล้วพี่เขียนตัวใหญ่ๆเขาบวกทีละตัวเหมือนพระอาจารย์สอนนะ
ปิดก่อนก็ได้